เป็นดงแล้วเฮามาอันนี้ไม้มันเลยเป็นดินงามจักหน่อยนะคะ
อืม
นี่แหละช่วงแม่ตัดก็ได้นี่บริเวณ
อืม
ตัดมาอันนั้นก็ท้ายเขื่อน
จ้ะ
ท้ายเขื่อนได้ท่อหั่นไปหั่นแล้วว่านี่มันบ่พอก็เลยเอานรกจักรพรรดิมาใส่เพิ่นสั่งมาให้
อืม
4,500 ท่อน
จ้ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่มันบ่พอ
หนูก็มักตัวนี้แหละ
เนี่ย
ท้ายเขื่อนก็มันใหม่ก็เลยอยากลองนะ
จ้า
อยากลองเบิ่งแต่ว่าใจมักตัวนี้อยู่
จ้ะ
ของเจ้าของก็มีมันหังแบบบ่ได้ปลูกหลายมันปลูกน้อยๆมันเอาไปนี่ก็บ่พอจังซี่แหม
จ้ะ จ้ะ มันแตกต่างกันคือใบมันแตกต่างกัน
จ้ะ
คันในน้ำเสมอมันสิไข่ก็หนีด้วยค่ะ
อืม
มันค้ายากไหมค่ะช่วงเขาแล้วมานี่เขาก็เอาน้ำใส่เทียเดียว
จ้ะ อันนี้ใบมันใหญ่ดีนะ
แม่นค่ะ อันนี้ต่อสามเหล่านี้ค่ะ
จ้ะลำก็ยัง ได้อยู่
จ้ะ
ลำก็ยังใหญ่อยู่ โอ้แต่ที่ดีนะแม่
โอ้ยช่วงนั้นมันเต็มไปหมดแล้ว
ปลูกหยังก็งามปลูกบักเขือก็
นี่แหละค่ะตะกี้ มันเป็นดงจังสี่ละแม่มาทาง ละกะแม่โคมาโจกต่อออกไหม
บุกเบิก จ้ะ
ก็มันสิบ่ทันได้ใส่หยังน่ะ
จ้ะ
กันน้ำเสมอมันสิไข่ก็นี่อยู่
อืม
ย่างขี้ไล่อาทิตย์ละเทือ แม่อ่านว่าสิพอดี
จ้ะ
บ่แห้งไหมแบบมันสิบ่ล่างไหม
แม่น จ้ะ อืม นี่ก็งามดี
ไอ้ลูกสาวซื้อหยังก็ลูก
ซื้อไก่จ้า
ซื้อไก่เนาะลูกสาวไก่จากไอ้นาดูนเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้ามาจากนาดูน
อำเภอว่าปีแม่นบ่ค่ะ
อำเภอนาดูนจ้ะ
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อที่มา
ค่ะ
อุดหนุนพันหญ้าแล้วก็มาส้ม สวนหญ้ากะงามคนกะงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณลูกหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ